สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวหนุ่มเกษตรนะครับ หลังจากเลิกงานเนาะ หลังจากเลิกงานเสร็จหนุ่มเกษตรก็ มา เก็บนะครับผม มาเก็บ ต้นไม้ที่ลูกค้าสั่งไว้เนาะลูกค้าทางไทยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาในการส่งนะครับผมหนุ่มเกษตรก็มาเก็บ นะครับเก็บ อย่างดีนะครับผมเก็บอย่างดีแล้วก็เก็บไว้ที่ไม่มีลูกค้าเดินสามารถเดินเข้ามาได้เนาะบางเทื่อนะครับผม ถ้าเราเก็บไม่ดีนะครับลูกค้า เขาเนี่ยหนุ่มเกษตรก็จะ ทำตัวนี้ไว้นะครับผม ทำป้ายไว้เลยนะครับห้าม ลูกค้านะครับห้ามเข้า ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่กักเก็บนะครับ ที่ว่าลูกค้าสั่งลูกค้าทางไทยเราสั่ง พี่ๆเพื่อน FC สั่งนะครับผม ลุงเกษตรก็จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเนาะ สายฟิโลนะครับผม ที่ลูกค้าสั่งกันมา เพราะว่าตอนนี้ก็ ไม่สามารถส่งได้ นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถส่งได้ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนท่านไหนที่จะเอาจริงนะครับก็ พยายามทักเข้ามาถาม บ่อยๆนะครับผม เนี่ย นี่โซนนี้ก็คือหนุ่มเกษตรเก็บไว้เลยนะครับเนี่ยชิง ชั้นบนนะครับชั้นบนหนุ่มเกษตรก็จะเขียนชื่อไว้เลย นะครับ มีใครเอาบ้างนะครับมีใครเอาบ้าง ชื่ออะไรนะครับผมหนุ่มเกษตรก็จะเก็บไว้ให้อย่างเงี้ย เนี่ย นะครับเก็บไว้ให้อย่างดีนะครับฉีดยาบำรุงรักษานะครับรดน้ำ ให้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ไม่มีลูกค้า ท่านไหนมา เข้ามาได้เด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าหนุ่มเกษตรเก็บไว้อย่างดีเลย เนี่ยอันนี้ก็จะย้ายออก ให้เขาได้รับแดด ไม่งั้น ใบจะไม่สวยนะครับ ทั้งฟิโลพวกนี้นะครับผม หนึ่งละครับแดดลำไรสำคัญที่สุดนะครับ พวกแดดลำไรนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนคนไหนเลี้ยงไว้ในห้องก็พยายามเอา ออกมานะครับเอาออกมาได้รับแสงแดดด้วยหรือว่ามีห้องที่สามารถที่จะ มีช่องทางนะครับที่แดดส่องถึง ก็ดีนะครับผมเพื่อที่จะให้ ฟิโลของเรานะครับผม ใบจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะได้รับแสงได้รับวิตามินจากแสงแดดที่ สำคัญนะครับผม เนี่ยก็คือ ให้ดูนะครับผมการเก็บ ต้นไม้ไว้ให้ลูกค้านะครับพิเศษพิเศษนะครับ จะมีที่เนี่ยโซ่นะครับ โซ่แล้วก็ป้ายนะครับติดไม่ให้ลูกค้าเข้ามาก็จะประมาณนี้เนาะ ไว้ใจได้นะครับผมพี่ๆเพื่อน ไว้ใจได้ โอเคครับผมสั้นๆเนาะ ก็ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะครับหนุ่มเกษตรก็จะเข้า บ้านพักผ่อนนะครับหลังจากที่วันนี้ไปแพ็คของวันนี้ได้ปลูกต้นไม้นะครับที่นำ สายฟิโล ใบมะละกอเหรอนะครับฟิโลเหลืองนะครับผม สั่งมาเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเฮาอนุบาลพักไว้ก่อนนะครับผม เหนื่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับอันนี้ก็ อัปเดตให้ ได้ชมกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งไว้นะครับหนุ่มเกษตรก็จะเก็บไว้ให้เป็นอย่างดีเนาะ เฒ่าแก่ก็ รับทราบนะครับเป็นอย่างดีเฒ่าแก่ก็บอกว่าเก็บให้เขาดีๆนะครับหนุ่มเกษตรก็ย้ายมาแล้วเรียบร้อยโอเคนะครับผม ไว้ใจได้นะครับวางใจได้เลยนะครับ รับรองว่าสุขภาพต้นไม้ของ ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงแน่นอน 100% นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม